ส่งงาน All New D-max 2024 ฮะ คันนี้ติดตั้งชุดโปรโมชั่น เครื่องเสียงมือ 2 12,900 บาทนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างในชุดนะครับ เริ่มที่ Head Unit เดิม ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band นะครับ Power 2 ตัวฮะ4แนวฝั่งโน้นฮะ Class D ฝั่งนี้นะครับ ตู้ bandpass 10 นิ้วนะฮะ นี่เป็นตู้ใหม่นะฮะ อุปกรณ์เป็นมือ 2 ตู้เป็นใหม่เลยนะครับ ลำโพง sub ให้ใหม่นะฮะตัวนี้ แผงข้าง cab นะฮะตำแหน่งนี้ ขึ้นรูปด้วยไม้หุ้มหนังนะครับ ใส่ 6 นิ้ว 4 นิ้วมือ 2 นะฮะแต่สภาพใหม่กริบเลย ส่วนประตูหน้าลงตำแหน่งเดิมนะครับ งานติดตั้งประมาณนี้นะฮะชุดนี้รวมงานติดตั้ง 12,900 บาทเท่านั้นนะครับ เบสตึงเบสตึงนะฮะ งานเก็บสายยังคงทำให้เรียบร้อยแบบนี้ฮะ ถึงจะเป็นมือสองยังคงทำให้ดีเลยนะฮะ ดูเบสดูพลังเบสนะฮะ ใครสนใจชุดนี้ก็ทักมาได้เลยนะฮะ ชุดนี้เป็นเครื่องเสียงมือสองงาน sound มือหนึ่งนะฮะ คันนี้ก็ได้ลำโพง sub bass เป็นมือหนึ่งไปด้วยนะฮะโชคดีเลยนะฮะ โอเค ใครได้ทักมาครับ